อ่า เมื่อนี้ ลุกขึ้นมาเบิ่งอันนี้ เรียกมันสิว่าท่าน ลุกขึ้นมาเบิ่ง เอา ให้ว่าลุกขึ้นมาเบิ่งเดี๋ยวมันอีหยังอยู่หั่น คุณดูทางคุณ
มีได้น้ำบ่
อืมมันถึงบกมั้ง
โอ้บ่มีอันอีปิงบ่ลูก
ฮ้อน ฮ้อนว่ะสมชาย อายุฮอต โอ้คือมีอ่างน้ำส่วนตัวแท้สมชายทัว เย็นวะ เย็นสบายดีวะ ระวังปิงกัดหำเด้อ
ปิงกันหำเด้อลูก
ปิงเยอะได้สิสมชาย this over there is a ปิงเยอะ come on ขึ้นจากอ่างแล้วแล้วลูก เปิด ความสุขของสมชาย มาเข้าบ้านแล้ว ยอง มาฆ่านี่มาแม่ เห็นบ่หน้ามันออกได้นี่เห็นบ่นี่ เข้ามานี่ เขาสิขาข้อด้วยหน้าเพิ่น เอามาปักกันแล้วนี่เอาเอาอันผงชูรสมาปักเลยนี่มันออกยองออกไปพร้อมนี่ท่านนั้นก็ตกน้ำตาย เสาเจ้าไปใส่หมดมีหลักบ่ หลักแหลมแหลมไม้ไผ่แหลมแหลมแหมมาตอกตอก ตอกไปมันข้ามไปนี่ ยองข้ามแล้วลองหูจักบังข้ามแล้ว ยอง มึงอย่าดื้อเลยเด้อ สมยิดเป็น ลาก้นออกซะละโอ้ยปลูกปะนี่ปลูกผักยังกระปลูกได้ ปลูกเห็ดปลูกหอยปลูกผักบุ้งผักยังกระปลูกได้หมด วันนี้ค่อยเอามีดมาเสียนเสียนพวกที่มันอยู่เทิงหัวนี่ออก มันงามๆมันเป็นเสมอเสมอกัน